ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การนิเทศและติดตามการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา 2568 ตามนโยบายเรียนดี มีความสุข โรงเรียนบ้านหนองทุ่ม พุทธานุเคราะห์ ศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ 18 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนคร เขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ยินดีต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่ง ด้านอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และความปลอดภัย โรงเรียนได้ตรวจสอบและปรับปรุงอาคารเรียนห้องเรียน และอาคารประกอบต่างๆ ให้มีความมั่นคง สะอาด และปลอดภัย ระบบไฟฟ้า ประปา และอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าได้รับการซ่อมแซมและตรวจสอบให้พร้อมใช้งาน กล้องวงจรปิดครอบคลุมพื้นที่เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ห้องน้ำสะอาดได้มาตรฐาน พร้อมสโลแกน สุขาดี มีความสุข อาคารที่ชำรุดและไม่ปลอดภัยได้รับการปิดประกาศหรือรื้อถอน โรงอาหารมีความสะอาด สะดวก ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ ความปลอดภัยของครุภัณฑ์ เช่น โต๊ะเรียน เก้าอี้ และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ได้รับการจัดวางอย่างเหมาะสม ระบบไฟฟ้าได้รับการตรวจสอบ และติดตั้งอุปกรณ์ตัดไฟอัตโนมัติเพื่อความปลอดภัย ปรับปรุงสภาพแวดล้อม โรงเรียนได้ปรับปรุงสนามกีฬา สนามเด็กเล่น และติดตั้งป้ายคำเตือนในพื้นที่เสี่ยง มีรั้วล้อมรอบบ่อน้ำ บ่อปลาเพื่อป้องกันอันตราย ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ตัดแต่งต้นไม้ และกำจัดสัตว์มีพิษอย่างสม่ำเสมอ การเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ โรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุภัยพิบัติ และได้จัดกิจกรรมซักซ้อมทบทวนแผนอย่างต่อเนื่อง มีการติดตั้งถังดับเพลิง ตรวจสอบความพร้อมใช้งาน ประชาสัมพันธ์ข้อมูลภัยพิบัติ และเตรียมชุดปฐมพยาบาล พร้อมประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจ พนักงานส่งเสริมความปลอดภัย และผู้ปกครองในกรณีฉุกเฉิน ความปลอดภัยทางจราจร ส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักถึงความปลอดภัยทางจราจร โดยเฉพาะในการขับขี่รถจักรยานยนต์ และการเดินข้ามถนนอย่างถูกต้องและปลอดภัย สวัสดิการและการสนับสนุนพื้นฐาน โรงเรียนมีมาตรการควบคุมมลพิษ ป้องกันฝุ่น PM 2.5 และจัดการขยะอย่างถูกสุขลักษณะ มีน้ำดื่มสะอาดและบริการอาหารกลางวันที่เพียงพอ พร้อมแผนรองรับโรคอุบัติใหม่ และความร่วมมือกับหน่วยงานสาธารณสุข ด้านผู้เรียนและนโยบายเรียนฟรี 15 ปี อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายของสพฐ.ปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ตารางเรียน ตารางสอน จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยก่อนเปิดภาคเรียน นักเรียนได้เริ่มเรียนตั้งแต่วันแรก งบประมาณเรียนฟรีครบทุกรายการ ได้ดำเนินการเรียบร้อย มีระบบติดตามเด็กเสี่ยงออกกลางคัน และเสริมภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันสื่อและภัยไซเบอร์ ดำเนินการรายงานผลโครงการต่างๆ ครบถ้วน พร้อมมาตรการป้องกันปัจจัยเสี่ยง เช่น บุหรี่ ยาเสพติด และแอลกอฮอล์ ด้านโครงการอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมอย่างรอบด้าน ทั้งการสำรวจนักเรียน จัดทำแผนการจัดซื้ออาหาร น้ำดื่ม นักเรียนทุกคนได้รับอาหารครบถ้วน การจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปตามระเบียบของทางราชการอย่างโปร่งใส โรงเรียนบ้านหนองทุ่ม พุทธานุเคราะห์ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศและติดตามที่ให้เกียรติเข้าตรวจเยี่ยม และให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนของเราได้ เรียนดี มีความสุขอย่างยั่งยืน